ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ10 อันดับนักเตะที่ meta ที่สุดแล้วก็คุ้มเก่งคุ้มราคาที่สุดราคาแบบว่ากำลังดีไม่แพงจนเกินไป แล้วก็เหมาะกับ meta ปัจจุบันสำหรับคนที่มีงบแบบพอไหวแล้วก็มีแบบแพงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ถึงกับเป็นแบบ 7,000M อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นนักเตะที่ไม่ใช่นักเตะที่เก่งที่สุดนะสำหรับ 10 อันดับที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเป็น top 10 meta สำหรับกองหน้านะครับแล้วก็ค่อนข้างจะคุ้มราคาใน rate ประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ 10 กันเลยครับว่าจะเป็นใครนะครับ อันดับ 10 ครับผมก็ยังยกให้เป็น R9 ตัว 101 นะครับที่เม็ดส้มอยู่ที่ 106 นะ ตัวนี้ก็ถนัดสองเท้าแล้วก็รูปร่างอ่ะดี พลังงานค่อนข้างที่จะดีท่าคิว 5 ดาวนะครับแล้วก็อัพสายฟ้าไปเลยนะครับสำหรับกองหน้าทุกตัวนะอัพสายฟ้าเน้นวิ่งไวไปก่อนนะครับก็ R9 เนี่ยพลังอาจจะดูไม่ค่อยเวอร์แต่เล่นในเกมจริงค่อนข้างที่จะแบกสามารถเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวค่อนข้างที่จะสบายครับเพราะว่ารูปร่างค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เหมาะกับ meta นี้นะครับแล้วก็มีพลังแฝงเลี้ยงเร็วยิงปั่นโค้งค่อนข้างที่โอเคเลย work rate คือกลางต่ำนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกเลย 800 กว่า M คือค่อนข้างที่จะแบกแล้วก็ประหยัดงบในการหากองหน้า meta ณปัจจุบันเนี่ยผมว่าตัวนี้สบายๆเลยครับสำหรับเล่น rank นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับ 9 กันเลยครับ อันดับ 9 ผมก็ยกให้เป็นโรดี้ฟูลเลอร์นะครับก็เป็นนักเตะที่ OVR 109 นะสำหรับงบ 800 ก็แพงแพงกว่า R9 นิดเดียวเองเนี่ยได้ OVR เยอะด้วย 109 ด้วยนะครับแล้วก็รูปร่างเนี่ยดีนะครับแล้วก็ถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย 4 นะครับแล้วก็พลังวงพลังแฝงก็เหมาะกับกองหน้าครับยิงโค้งหม่งทรงพลังก็เหมาะกับ meta ครับ meta การยิงโค้งนะแล้วก็เรื่องของไส้ในเนี่ยผมว่าโอเคเลย speed แล้วก็การจบสกอร์เนี่ย เรื่องของฝีเท้าเนี่ย113 การยิง 114 นะการเลี้ยงอาจจะไม่ได้ดูเวอร์มาก แต่เป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้เล่นลูกกาอากาศได้ แล้วก็พิงได้ครับแล้วก็มีรูปร่างค่อนข้างที่จะโอเคครับหน้าเดี่ยวหน้าคู่สบายพลังงานล้นเหลือ skill move 4ดาวตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคนค่อนข้างที่จะเล่นน้อยแต่ผมมองว่า 800M สำหรับ OVR 109 แล้วก็ได้ stat กองหน้าแบบนี้ผมว่าค่อนข้างจะคุ้มราคาสำหรับ 800 นะครับ ก็เป็นโรดี้โฟโลก็ยกให้เป็นอันดับ 9 นะตอนนี้นะครับ ความคุ้มนะครับ ส่วนอันดับ 8 ผมก็ยกให้เป็นจูเลียนอัลวาเรสนะ ตัวนี้เป็นกองหน้าของแอตมาดริดนะ ด้วยรูปร่างเนี่ยเป็นกองหน้าแบบเหมาะกับหน้าคู่หลักๆเลยนะครับ พลังงานเนี่ยคือวิ่งได้ทั้งเกมนะครับท่าคิว4ดาว แล้วก็ถนัดทางขวาทางซ้าย4นะครับ ความไวอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่มีความพลิ้วก็คือเลี้ยงบอลเนี่ยคือติดเท้ามากๆ แล้วก็การจบสกอร์คือค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะใน rate OVR 111 ตัวประมาณ2,800คือค่อนข้างที่จะไม่แรงแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะง่ายครับบอลเลี้ยงบอลสายพลิ้วอ่ะตัวนี้คือซื้อใครที่เล่นแผนหน้าคู่ผมว่าจัดได้นะครับได้ OVR 111 นะครับแล้วก็ work rate มันจะเป็นแบบสูงๆครับผมก็ถึงบอกว่ามันเหมาะกับหน้าคู่มากกว่าครับเพราะว่าจะเป็นตัวปั้นเกมนะครับแล้วก็เรื่องของยิงโค้งยิงไกลคือดีมากๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนไส้ในเนี่ยผมว่า speed ต้นมันค่อนข้างที่จะดีเลย110นะครับแล้วก็การยืนตำแหน่งการยิงไกลค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็ปั่นดีแล้วก็ไปกับบอลค่อนข้างที่จะดีสังเกตตรงช่องการเลี้ยงบอล117นะค่อนข้างที่จะไปกับบอลดีแล้วก็เลี้ยงค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วเลยครับตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับหน้าคู่แล้วก็ใครที่ทำ OVR อยู่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มราคาในงบไม่เกิน 3,000M สำหรับจูเลียนอัลวาเรสก็ยกให้เป็นอันดับ 8 เลยนะครับส่วนอันดับ 7 ผมก็ยกให้เฮอร์นันเฮดโปนะครับก็เป็นตัวสูงใหญ่นะครับก็อารมณ์เหมือนเล่น R9 เลยตัวนี้ก็คืออัพ OVR มาก็คือ 111 เลยนะสำหรับเม็ดส้ม 111 นะครับก็5เท้าขวาเท้าซ้าย4นะครับพลังงาน 4.5 นะท่าคิวคือ 3 ดาวไอ้4ดาวนะครับแล้วก็เรื่องของฝีเท้าการยิงการเลี้ยงบอลคือดีมากนะครับการเลี้ยงบอล 111 การยิงก็ดี ฝีเท้าก็ดีรูปร่างก็สูงใหญ่นะครับก็คือเล่นหน้าเป้าหน้าคู่สบายนะครับตัวนี้ก็ราคา OVR 111 ก็อยู่ที่ 2,500 ค่อนข้างเยี่ยวคุ้มเลยนะตัวนี้ก็ไม่แรงครับได้ OVR 111 ด้วยนะครับแล้วก็พลังแฝงก็จะมีแค่ยิงโค้งมงทรงพลังนะคือตัวนี้คือถ้าเกิดเราอัพเป็นเม็ดส้มเทนเต็มแบบยังไงก็วิ่งเป็นม้าครับกดสับขาตอกไข่วิ่งยาวๆได้เลยครับสามารถกด skill แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับนักเตะได้ทำให้เรามีโอกาสเนี่ยวิ่งแซงกองหลังของฝั่งตรงข้ามค่อนข้างจะสูงเลยตัวนี้ก็เบียดกระจุยครับตัวนี้ก็ข้อเสียผมว่าไม่ค่อยมีนะผมว่าแค่มีเท้าซ้ายอย่างเดียวแล้วก็ work rate อาจจะไม่ได้เป็นตัวหาช่องนะครับแค่เราแทงบอลให้มันแล้วก็เล่น skill ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ยืนค้ำหน้าไม่เน้นการหาช่องนะครับถ้าเกิดใครจะอยากให้แคปโปเนี่ยหาช่องเนี่ยก็กด Chicken Run หรือว่าทำชิ่งก็พอนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะคุ้มราคาในงบ 2,500 ได้ OVR 111 ตัวนี้ก็ meta มากๆนะครับสำหรับนาทีนี้นะครับก็ยกให้เป็นแคปโปเนี่ยอันดับ 7 เลย ส่วนอันดับ 6 ผมก็ยกให้วิกตอร์เคียวคิเลสนะตัวนี้เป็นกองหน้าของลิสบอนนะครับเป็นกิจ ultimate นะตัวนี้เป็นการ์ด ultimate เลยกิจ TY นั่นเองนะครับตัวสูงใหญ่ 187 หนัก 90 หน้าเดี่ยวหน้าคู่สบายแต่ติดตรงที่ skill move 3 ดาวไม่สามารถเปลี่ยนเลนได้นะครับที่เป็น skill meta นะพลังงานล้นเหลือครับวิ่งได้ทั้งเกมนะครับความเร็วการยิงคือดี ข้อเสียเลยคือการเลี้ยงบอลกับท่า skill move เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ให้น้อยมาหน่อยถ้าเกิดเป็น4ดาวค่อนข้างจะโกงเลยก็การเลี้ยงบอลเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีก็เวลาเราเล่นสวนกลับเนี่ยผมแนะนำให้กดสับขาหรือว่าตอกไข่วิ่งหนีกองหลังดีกว่าครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็เบียดดีมากๆนะครับแล้วก็อย่างคือถนัด2เท้าด้วยซ้าย5ขวา5นะครับราคาก็2,800ตอนนี้ผมเช็คราคาแล้วตัวนี้เม็ดส้มต่ำสุดคือ 2,800 2,900 สามารถตั้งได้เลยนะครับตัวนี้ข้อพลังแฝงไม่มีครับ work rate ก็เป็นกองหน้าหาช่องด้วยนะครับค่อนข้างที่จะวิ่งเป็นม้าครับตัวนี้วิ่งโคตรไวแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องในเรื่องของแดนหน้าครับตัวสูงใหญ่แล้วก็วิ่งไวมากๆก็ยกให้เป็นอันดับ 6 เลยนะครับนะตอนนี้นะครับ ส่วนอันดับ 5 ผมก็ยกให้เป็นอีกตัวหนึ่งครับเป็นมาคัตตูรามแล้วตัวนี้ก็วิ่งเป็นม้าเหมือนกันนะตัวนี้คือวิ่งไวกว่าเคียวกิเลสแน่นอนครับแล้วก็ถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย4นะครับก็คือตัวสูงใหญ่ 192 หนัก 80นะครับตัวนี้คือวิ่งโคตรไวนะตัวนี้การเลี้ยงบอล 111 ตัวนี้จะเลี้ยงบอลดีกว่าเคียวนะตัวนี้นะครับข้อดีนะแต่เท้าเนี่ยจะสู้เคียวไม่ได้แต่ไม่มีปัญหาครับเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวสบายความเร็วคือเป็นจุดเด่นเลยการยิงการเลี้ยงบอลอะไรก็ดีนะครับถ้าสภาพลังงานก็อยู่ในเกณฑ์ดี 4.5 นะครับแล้วก็พลังแฝงก็ไม่มี work rate คือเป็นกองหน้าที่ค้ำหน้าไม่ลงต่ำนะครับสังเกตได้จากตรงอัตราการเล่นเกมรับนะก็เป็นต่ำนะครับ work rate ก็ การบุกก็สูงนะครับก็คือหาช่องอะไรเนี่ยดีมากๆ แล้วก็ไม่ลงต่ำด้วยใครที่หากองหน้าที่แบบไม่ค่อยลงต่ำก็จัดมาคัตตุรามได้แบบสบาย OVR 111 นะครับนี่ครับการเลี้ยงบอลการยิงการวิ่งอะไรเนี่ยวิ่ง speed ปลาย 122 speed ต้น 117 ก็คือวิ่งเป็นม้าไม่ต้องตามนะครับถ้าเกิดตูรามได้วิ่งนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะ2,500ก็ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับแล้วก็ แบกแน่นอนครับสำหรับแดนหน้าก็ยกให้มาคัตตุรามเนี่ยเป็นอันดับ 5 นะตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับ 4 ผมก็ยกให้เฟอร์นันโด ตอเรสเป็นตัวกิจหิมะนะ OVR 110 นะครับเรื่องของฝีเท้าการยิงการเลี้ยงบอลคือโคตรดีถนัดเท้าขวาเท้าซ้ายสี่ลูกดงลูกดื้อมีหมดแล้วก็วิ่งไวมากๆครับข้อเสียเลยเท้าซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะยิงไม่ค่อยคมเหมือนตัวอื่นนะครับแต่ได้เรื่องของลูกดื้อแล้วก็ความไวนะครับแล้วก็ท่า skill move คือ 4 ดาวนะครับพลังงาน 4.5 นะตัวนี้พลังแฝงคือโคตรเยอะ ไม่ว่าจะเป็นยิงโค้งเหนือชั้นหม่งทรงพลังยิงไซก้อยคือครบเลยในแดนหน้าครับ work rate คือเป็นตัวหาช่องนะครับส่วนเรื่องของราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่แรงมากนะในงบ3,000เนี่ยผมว่าได้กองหน้าแปลกๆก็ประมาณนี้เลยครับ2,700นะหรือ2,600ก็สามารถตั้งได้เลยครับตัวนี้ค่อนข้างจะแบกแดนหน้าสำหรับใครที่เสริมทัพนะหน้าเดี่ยวหน้าคู่สบายแต่หน้าคู่ผมว่ามันชอบลงต่ำหน้าเดี่ยวก็อาจจะลงมารับบอลหน่อยแต่โดยรวมแล้วเรื่องของการวิ่งเป็นม้าแล้วก็ความคมการเลี้ยงบอลเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะดีตัวจริงได้สำรองก็ดีครับตัวนี้ก็ยกให้เป็นอันดับ4นะตอนนี้เลยสำหรับฟาร์นันโด ตอเรสนะครับ ส่วนอันดับ 3 ก็เป็นใครที่ไหนไม่ได้ครับก็จะเป็นไอตัวที่วิ่งเป็นม้าอีกตัวนะครับก็เป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะตัวสูงยาวนะครับสูง 192หนัก77 พลังงานอาจจะน้อยนิดนึงเป็นตัวจริงตัวสำรองได้หมดเลยถ้าคิวคือ4ดาวนะครับแล้วก็ถนัดสองเท้าด้วยก็มีข้อเสียคือเรื่องของการเลี้ยงบอลในจังหวะแบบว่าพลิกซ้ายพลิกขวาในจังหวะแบบสั้นๆนะครับก็แต่โดยรวมแล้วก็ยังอยู่ในเกมก็ยังพลิกบอลไวอยู่นะครับในการจบสกอร์คือได้2เท้าเลย ฝีเท้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะตัวนี้คือเม็ดส้มวิ่งเป็นม้าครับการยิงโอเคอยู่ข้อเสียเลยคือบางทีก็ชอบยิงชนคานไม่รู้เป็นอะไรนะอีซักนะครับ ถึงจะหัวฟ้าหรือหัวเหลืองเนี่ยบางทีก็ยิงชนคานนะครับระวังเรื่องของการยิงเต็มหลอดนะครับเวลาเราปั่นโค้งนะก็ระวังนิดนึงอย่ายิงเต็มหลอดบ่อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะคมนะครับแล้วก็คุ้มราคานะ1,800นะตัวนี้ 1,800 1,700ได้กองหน้าแบบ meta ก็ยกให้เป็นอันดับ3สำหรับอีซักนะครับ work rate เนี่ยซื้อสูงกลางมีปั่นโค้งเหนือชั้นนะเนี่ยพลังแฝงมันก็มีปั่นโค้งนะแต่เล่นในเกมจริงๆเวลาปั่นโค้งแบบเต็มหลอดเนี่ยบางทีก็ชนคานบ้างไม่รู้เป็นอะไรนะสำหรับอีซักผมว่ามันแปลกๆอยู่นะครับแต่เรื่องของความไวผมว่าตัวนี้ยังไว้ใจได้อยู่นะครับในการเป็น super sub หรือว่าเป็นตัวจริงก็ถนัดสองเท้าแล้วก็เล่นง่ายมากๆแล้ว skill move ก็4ดาวด้วยผมก็ยกให้เป็นอันดับ3นะตอนนี้นะครับสำหรับอีซักนะครับส่วนอันดับ 2 ผมก็ยกให้เป็นเทอร์รี่องลีกิติหิมะนะตัวนี้สูง 188 หนัก83คือลูกดื้อคูโคตรเยอะถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย4นะครับเท้าซ้ายเนี่ยค่อนข้างเยียวคมเลยตัวนี้นะครับสำหรับองลี ก็ ถ้าเกิดมีเหลี่ยมซ้ายยิงเบาๆก็เข้าครับตัวนี้ก็ฝีเท้าใน121การยิงการเลี้ยงบอลคือดีมากๆนะครับผมชอบมากๆตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบกแล้วก็โคตรเก่งนะตัวนี้พลังงาน 4.5 ท่ากิลคือ 4 ดาวนะ พลังแฝงคือครบเลย ยิงโค้งเหนือชั้นยิงไกลไซก้อยคือยิงไกลคมมากในเหลี่ยมเท้าขวานะครับแล้วก็ work rate คือสูงกลางราคาเนี่ย3,000ผมว่ายังคุ้มอยู่นะเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบกหน้าเดี่ยวหน้าคู่สบายลูกดื้อมีหมดรูปร่างคือสูงใหญ่แล้วก็วิ่งเป็นม้าเหมือนกันนะครับ speed ต้น 122 ความเร็ว 120 นะครับดูการจบสกอร์ยืนตำแหน่งคือโคตรดีตัวนี้ แล้วก็ปั่นโคตรคมแล้วตัวนี้ก็ยกอีกตัวหนึ่งเป็นอันดับ 2 ผมว่านะตัวนี้คือโคตรดีแล้วก็คุ้มราคามากๆสำหรับเทอร์รี่องลีในงบ 3,000 แต่ก่อนตัวละ2,700เอง ตอนนี้ราคาค่อนข้างจะโดดและเริ่มโดดไป 3,200 3,500 แล้วก็ใครหากองหน้าแบกๆผมว่าองลีตอบโจทย์แล้วครับ เพราะว่ารูปร่างเนี่ยบีค่อนข้างเยียวิ่งไวตัวใหญ่แล้วก็ยิงคมนะครับ ก็ยกให้เป็นอันดับ2นะตอนนี้นะครับความหลับความคุ้มราคาแล้วก็ meta นะครับส่วนอันดับหนึ่งผมก็ยกให้เป็นมาโกฟาร์มบาเทนนะตัวนี้คือโคตร meta แล้วก็โคตรแบกนะตัวนี้ top rank เนี่ยเลือกใช้ค่อนข้างที่จะ 90% เลยนะครับด้วยถนัด2เท้าด้วยรูปร่างเนี่ยดีด้วยสูง 188 หนัก 78 พลังงาน 45 ท่าคิวคือ 4 ดาวนะครับความรุงความไวการยิงการเลี้ยงบอลอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับพลังแฝงก็มีแค่เรื่องของยิงโค้งยิงไซก้อย work rate มันไม่ค่อยดี work rate มันจะเป็นแบบกลางๆบางทียืนหน้าเดี่ยวก็ชอบลงมาต่ำถ้าเกิดใครมี CM เนี่ย CM ชอบยืนหน้าแทนมันแล้วก็ตัวนี้ชอบลงมารับบอลนะครับแต่โดยรวมแล้วถ้าเราฝากบอลให้กับมันแล้วก็กด skill แล้วก็วิ่งหนีโคตรโกงตัวนี้คือเบียดแล้วก็ลูกดื้อคือเยอะมากๆนะสำหรับฟานบาเทนราคาเนี่ยก็ดีดกลับลงมาแล้วครับเหลือ 3,700 แล้วแต่ก่อนนะจะขึ้นไป 4,000 นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเยี่ยแบกแล้วก็โคตรเก่งตัวนี้คือโคตรเก่งนะผมแนะนำเลยว่าโคตรเก่งใครเล่นไม่เข้ามือผมว่าฝึกแป๊บเดียวก็เล่นได้แล้วเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวค่อนข้างที่จะสบายแต่เล่นหน้าคู่ค่อนข้างจะดีกว่านะเพราะว่า work rate กลางๆนะครับแต่หน้าเดี่ยวก็ลงได้แบบปกติเลย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็ meta สุดๆนะตอนนี้มาแรงสุดๆเลยอันดับหนึ่งแล้วก็ราคาอย่างที่บอก3,800คือโคตรคุ้มได้กองหน้าแบบบักๆแล้วก็ แบกแดนหน้าเราได้แบบสบายๆสำหรับฟานบาเทนนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ top 10 นะครับสำหรับกองหน้า meta ที่เก่งแล้วก็คุ้มราคาที่สุดนะตอนนี้นะที่เป็นเสียบดาที่ผมคัดเข้ามาให้ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วก็แบกแน่นอนสำหรับ10ตัวนี้เลือกใช้ได้เลยครับสำหรับใครมีงบประมาณไหนหรือใครแบบเล็งใครอยู่ผมว่าจัดได้เลยนะจัดได้เลยนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ